ค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง ขนมผิง ชาแนล แอนพีนะคะ วันนี้นะคะ
อุ้ยพีด้าคนเดียวเลยอะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นตีลังกากันนะใครตีลังกาไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกตีลังกากันค่ะ แล้วมาฉีกค่ะ
อย่าเรื่องอย่าอย่าเรื่องกันเลย
แล้วก็มาฉีกขามาฉีกขาด้วยนะคะ โอ๊ยตีลังฉีกขากันด้วยเป็นเลยจ้ามาดูกันเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยไปดูเลยตื่นเต้น โอเคไปเลยไป ไป
ไป โอ้ยอย่าดีทีกัน
มาจ้ามาตีเลยใครตีก่อนไหวยิงฉุบ อ่ะเย้ เขาเขาก่อนอ่ะไหวยิงฉุบยิง
ยิงฉุบ
ฉุบ ยิงฉุบ
ยิงฉุบ
เย้พี่คนที่สองอีกคนสุดท้ายเขาก่อนเขาก่อนเร็ว อ่ะต่อไปพีท หนึ่งสองสามต่อไปอิง โอเค งั้นต่อไปเรามาฉีกขากันนะคะ แต่เล่าก่อนว่าเราได้ก่อน ไม่รู้นะจะได้หรือเปล่า
อาดูดอดีเลย
ได้แล้ว ลองลองดูด้านนี้ดิเขาฉีกได้หลบหลบหน่อย
กาฉี
เอ้ย อ่าดี สวัสดีวันนี้เราก็จะ มาสอนฉีกขากันนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่า
เฮ้ยอยากกระโดดเล่นบนหัวอย่าอยากกระโดดเล่นแบบนี้
มันก็ ทำแบบนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้ไว้ ทำแบบนี้อ่ะอิงทำ ทำแบบนี้ ทำดู
เขาทำได้แล้ว ทำไงอ่ะ
แบบนี้ ทำทำไว้แล้วก็ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นับหนึ่ง
เขาทำได้แล้ว
นับหนึ่งถึงสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบได้แล้วอีกอย่าดึงนี่ไปอยู่ตรงนู้นเลย
สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบ
มาเสร็จแล้วเรามาเปลี่ยนข้างพี่โลก เรามาเปลี่ยนข้าง เร็วๆพี่มาเปลี่ยนข้างก่อนลบ
นี่เหรอ
เอส โอ๊ย หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ โอ้ยเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ หกสิบเจ็ด เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่อย่า
ไปแล้ว ไป
โอ๊ย
เร็วหนึ่งสองสามไม่รู้จะต้องดูว่า โอ๊ย ชัว ไปแล้ว เย้ได้แล้ว
เอ้ยอะไรแล้ว
ต่อไปตาอิง ใครก่อนพีทใช่ไหม อ่ะต่อไปตาอิงนะ มันไม่ได้มันไม่ได้
เฮ้ยหนูหนูตีลังกาเอ้ยตีลังกาง่ายดีว่ะ
ไม่
ทำไมวะใครรู้
อะไรพี่ไม่ได้รู้พี่มันจะเล่น
ใครรู้
ไม่ได้เล่น
พี่เรือ
ไม่ไม่ได้รู้พี่เล่นอยู่ข้างล่างคนเดียว
ไม่ อิงหรือ
อะไร
มึงรู้อะไรเอง
หนูไม่ได้รู้เลย
หรือ
อย่างเงี้ยหรือว่าผม หนูจะกำลังจะตีลังกา
เอาตี
ฮะ
ตีสิ ตีแล้วก็ฉีกขาด้วยนะ
เอ้ยโอเค
นี่ ชื่อว่า ชุบไปเอ้า
อะไรวะ
หนึ่งสองสามเอ้า ไม่ได้
โอ้ยร้อน
ชื่อ
หนูกำลังถ่าย ยูทูบแม่มันเกี่ยวอะไรเนี่ยกำลังถ่ายยูทูบอยู่
อันนี้อะไรอ่ะดูสิ ดินได้เหมือนเดิม
หนูจะดิ่งได้แล้ว
อะไร ไหน
เฮ้ยเอาใหม่ขอดูใหม่ตั้งแต่แรกเลย
ไปดูกันเลยแค่นี้บ๊ายบาย